ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมรีวิวถนน จากสี่แยกไฟแดงนะครับบึงกาฬไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากชันนะครับท่านผู้ชม ว่า จากสี่แยกไฟแดงไป ที่กำลังจะจะสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าอยู่นี่นะครับจะ อยู่นี่นะครับท่านผู้ชมว่าจะใกล้ไกลขนาดไหนนะครับแต่ว่าบ่าวสมบัติก็ วัดระยะทางแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จากสี่แยกไฟแดงไป สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าก็ประมาณสิบกิโลหรือสิบเอ็ดกิโลนะครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ใกล้ๆยังไงเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมนั่งรถชมวิวไปสองข้างทางนะครับว่า สองข้างทางก่อนที่จะถึงสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านี้มีอะไรมั่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมก็มี ห้างแมคโครนะครับทางด้านทิศใต้ของ ถนนนะครับท่านผู้ชม ทางด้านทิศตะวันตกของถนน สองหนึ่งสองที่จะไปบึงกาฬหนองคายเนี่ยนะครับบึงกาฬหนองคายเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะมีร้าน ค้าร้านขายต่างๆมากมายนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านได้ขี่รถผ่านแบบนี้ ท่านก็จะได้รู้ว่าแล้วนะครับว่าบึงกาฬ หลังจากที่เป็นจังหวัดมาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมารถราก็เยอะครับท่านผู้ชมครับ นี่ประตูเมืองนะครับประตูเมืองจังหวัดบึงกาฬเราสวยงามมากๆเลย ข้างบนก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับท่านผู้ชมรัชกาล ที่สิบนี่นะครับพี่น้อง มีโชว์รูมขายรถมากมายนะครับรถมือใหม่มือ ป้ายแดงรถมือสองก็มีนะครับท่านผู้ชมเยอะแยะมากมาย ตอนนี้รถลาจังหวัดบึงกาฬโอ้ตั้งแต่เป็นจังหวัดมานะครับรถลาเยอะ จริงๆนะครับไม่รู้ว่าขายได้วันละกี่คันนะครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬออกวันละร้อยคันไหมเนี่ยทำไมมันเยอะเหลือเกินรถนะครับเยอะมากๆเลย นะครับ อ่าตามไปครับท่านผู้ชม มองเห็นข้างหน้าโน้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตทพอ มาถึงตรงนี้บ่าวสมบัติก็น้ำมันรถหมดเดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันสัก แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม น้ำมันอะไรปตทหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไป สะพานนะครับ ท่านผู้ชม ปั๊มน้ำมันใหญ่โตมากๆเลยครับปั๊มน้ำมันปตทนะครับ จังหวัดบึงกาฬก็มีอยู่ สองสาม ปั๊มโน่นนะครับท่านผู้ชมขายดีจริงๆนะครับน้ำมันจังหวัดบึงกาฬรถเยอะน้ำมันก็ต้องใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันสักแป๊บหนึ่งก่อนครับท่านผู้ชมครับ สาม มาไปต่อครับท่านผู้ชมบ่าวไปกับบ่าวสมบัติต่อเลยครับท่านผู้ชมเติมน้ำมันเสร็จก็จะไปต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดินทางต่อเลยทีนี้นะครับ ปั๊มนี้ก็จะมีทั้งเซเว่นอะไรต่อมีอะไรมีทุกร้านมีทุกปั๊มนะครับสำหรับร้านเซเว่นนะครับปั๊มน้ำมันปตท เข้าถนนใหญ่ครับท่านผู้ชม สองสี่เลนนะครับ บึงกาฬหนองคายตัวนี้สี่เลนเลยนะครับ ฝั่งข้างโน้นก็จะเป็นโชว์รูมนะครับทางด้านขวามือ โชว์รูมขายรถนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โชว์รูมขายรถเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะขึ้นวัดภูกระแตแล้วนะครับท่านผู้ชมภูกระแตทาง ด้านทิศตะวันตกกับทางด้านทิศใต้ก็จะเป็น วัดนะครับทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นหน่วยการทาง จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินนะครับภูกระแตนี่จะเป็นเนินนะครับ เลยลงมาหน่อยก็จะเป็นสถานีตำรวจจังหวัดนะครับไม่รู้ว่าชื่อจริงๆมันชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่า ใหญ่โตครับทางด้านอ่า ซ้ายมือนะครับจะเป็นสถานีตำรวจจังหวัดนะครับ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนะประมาณนี้นะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นโชว์รูมขายรถมือ ใหม่เนี่ยนะครับป้ายแดงนะครับ เลยลงมาแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นหนองไม่มีหนองแล้วนะครับท่านผู้ชม ถมกันเรียบร้อยแล้วครับตรงที่ มีหนองใหญ่ๆโตๆเลยภูกระแตมาทางด้าน ทิศตะวันตกไม่มีหนองแล้วครับ <laughs> เอาดินมาถมกันเรียบร้อยไม่รู้จะทำเป็นอะไรนะครับท่านผู้ชม ต่อสะพานมาอะไรต่อมีอะไรก็มาตามนะครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมก็ขี่รถไปเรื่อยๆก่อนครับท่านผู้ชม สองข้างทางก็มี ร้าน อะไรต่อมีอะไรมากมายนะครับเป็นโรงงานอะไรมั่งนะครับเป็นโรงแรมก็มีนะเป็นโรงแรมบ้านพักก็มี นะครับ ถ้าเรามาดูโดยภาพที่ไม่ได้ เป็นภาพแบบถ่ายคลิปนี้ก็สองข้างทางก็จะมีบ้าน คนมั่งโรงงานมั่งนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะถึงสะพานนะครับท่านผู้ชม ผมไว้ก่อนนะครับยังไงก็สะพานอยู่แล้วล่ะก็เลย ขี้เกียจพูดอย่างอื่นก็เลยไปถึงสะพานเลยนะครับสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากท่าเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ครับท่านผู้ชม ขี่รถชมวิวนะครับก่อนที่จะถึงสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า นะครับ มีแฟนคลับขอเข้ามาอยากจะดูเส้นทางเป็นยังไงสวยงามไหม สมบัติวันนี้มีโอกาสก็เลยถ่ายคลิปนี้มาฝากแฟนคลับเราได้ชมกันนะครับ พี่น้อง ต่อไปเส้นทางนี้นะครับที่จะไป ที่จะไป เส้นทางนี้นะครับที่จะไป สนามบินนะครับที่จะไปสนามบินจังหวัดบึงกาฬเรา นะครับ ปากทางน่าจะอยู่ถนน บึงกาฬหนองคายนะครับเลยแถวแถวไข่สีเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ที่มาขั้นมาตอนนี้ก็แบบสมบัติก็อยากจะเอามา ขั้นมาตอนมาปะแปะให้มันสวยงามก็เลยอาจจะบางท่านอาจจะชอบไม่ชอบก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เวลาเราทำปกเราก็ทำรูปปกมันจะสวยดีนะครับแต่มันก็จะยาวไปหน่อยก็ เดี๋ยวบ่าวสมบัติก็จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม จะตัดสั้นให้ลงครับจะตัดสั้นลงนะครับ ถนนสวยงามนะครับท่านผู้ชมจากสี่แยกไฟแดงไปจนถึงสะพานนี้ เป็นสี่เลนหมดเลยครับใต้สะพานเป็นสี่เลนเหมือนกันนะครับแต่ก็กำลังก่อสร้างอยู่สำหรับใต้สะพานนี้นะ ดูแล้วก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบ่าวสมบัติก็ไม่ได้ขี่รถเร็วเท่าไหร่ขี่รถช้าก็เลยเหมือนกับว่า ถนนมันไกลจริงๆแล้วไม่ไกลถ้าขี่รถปกติธรรมดา เจ็ดสิบแปดสิบก็แป๊บเดียวนะครับสี่แยกมาถึงสะพานแป๊บเดียวเองนะครับสะพานห้าห้าหกนาทีก็ถึงนะครับ ท่านผู้ชมแต่นี่บ่าวสมบัติก็ขี่รถ ช้าก็เลยดูแล้วก็เหมือนจะไกลนะครับจริงๆแล้วไม่ไกลครับท่านผู้ชม สองข้างทางก็ มีบ้านคนมั่งอะไรครับท่านผู้ชมมี โรงงานอะไรมั่งนะครับก็ไม่ได้ว่าเป็น ป่าเป็นอะไรไปทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมมีโรงงานมีบ้านคนนะครับถ้าเราดูอย่างนี้ก็เหมือนกับไม่มีบ้านคนแต่จริงๆแล้วมีนะครับท่านผู้ชมสองข้างทางนี้นะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมใกล้จะถึงสถานที่ก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าแล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นป้ายติดแล้วป้ายสีเหลืองนะครับ ป้ายสีเหลืองติดไว้ก็ เข้าเขตสู่พื้นที่ทำการก่อสร้างทั้งถนนทั้งสะพานเลยครับท่านผู้ชม เข้าสู่เขตพื้นที่ที่จะทำการก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้ากำลังทำถนนสี่เลนด้วยนะครับท่านผู้ชม เขากำลังขยายถนนเป็นถนนสี่เลนนะครับ ภาพตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เขากำลัง เจาะ หินเจาะดินนะครับที่จะทำเทเสาสะพานพาราแห่งที่ห้านะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับที่จะเป็นพื้นที่ก่อสร้างสะพานพาราแห่งที่ห้าบึงกาฬปากชันนะครับท่านผู้ชม พื้นที่ฝั่งทางโน้นก็มองไกลๆก็จะเป็นประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ไกลทางโน้น หลังหลังตัวเจาะลงไปนี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขงเลยไปหน่อยก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ ท่านผู้ชมครับ